สวัสดีครับ TeeHuay Channel Arsenal แฟนคลับครับผม วันนี้เป็นวันอาทิตย์ที่ สามสิบ มิถุนายนแล้วนะครับ สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด ครับ วันสุดท้ายของเดือน หก ปี หกเจ็ด โอ้กำลังจะผ่านพ้นเราไปแล้วนะครับ พร้อมกับได้ สอง ทีมเข้าสู่รอบ quarter final ยูฟ่ายูโร สองพันยี่สิบสี่ เป็นที่เรียบร้อยแล้ว เดี๋ยวมาคุยกันละกันครับ เช้านี้ขอเติมความสดชื่น เติมความเติมความแจ่มใสให้กับตัวเอง <laughs> ให้กับตัวเอง เม็ดฟูแดงแรงฤทธิ์ครับผม ไม่ไม่ได้ตัวช่วยตัวนี้สงสัยสลบเมียดแน่นอนนะครับ ผลิตภัณฑ์ที่สกัดจากเมล็ดองุ่นแดงนะครับ ไร้สารตกค้าง ไร้ตะกอน โอ้โหทำปฏิกิริยากับน้ำได้อย่างดี ดูสี ดูสีนี่ นี่ตั้งแต่ใช้แก้วตัวนี้ เจ้านายซื้อมาให้แม่ติดใจใช้ทุกวัน อ่า ใช้ทุกวันนะดู แม่ทำให้สีสันสดใส ดูน่ารับประทาน น่าดื่ม น่าดูด เอ้ย น่าดื่ม ดียิ่งขึ้นเลยนะครับ สีเขาอำพันนะ สีเป็นแบบทับทิม ทับทิมสวยงามจริงๆนะครับ ทำให้ร่างกายสดชื่นนะครับ ปรับสภาพความสมดุลของร่างกาย ช่วยดูแลอวัยวะภายใน และช่วยยืดอายุการใช้งานของอวัยวะภายใน เกี่ยวกับพวก ดี เอ็น เอ เนี่ย เพราะอะไรเพราะเนี่ย แพ็กเกจเขาจะเกี่ยวสื่อเกี่ยวกับ ดี เอ็น เอ นะ เขาได้รางวัลด้วยนะครับ อืม พวกกระดูก พวกอะไรพวกเนี้ย ทานเข้าไปช่วยอ่ะ มันช่วยแน่นอนเลยนะครับ ยืนยันเพราะว่าตัวเองกินมาเกือบสามปีแล้วเนี่ยอ่ากินมาเกือบสามปีแล้วครับ ร่างกายก็ยังโอเคอยู่นะนะครับ เช้านี้ขอเป็นน้ำเย็น ขอจัดหน่อย อือถ้าเป็นน้ำแก้งควยนี่คงกระดกหมดแก้วไปเลยที่แก้วอย่างนี้นะชอบจริงนะครับหนึ่งร้อยยี่สิบเม็ดครับหกร้อยยี่สิบบาทตรงทั่วไทยเม็ดฟูแดงแดงดีครับบูมดีแดงนะฝากไว้ในอ้อมใจด้วยนะครับผม <laughs> แม่อุตส่าห์ใส่เสื้ออิตาลีไปซะแล้ว แชมป์เก่าครั้งที่แล้วนะครับ อิตาลีลงเจอกับสวิตเซอร์แลนด์นะครับ ทีมของพี่กรานิตชาก้านะ โอ้ก็ต้องยอมรับว่า แกร่งเหลือเกิน สำหรับสวิตเซอร์แลนด์ทีมนี้นะครับเมื่อครั้งครั้ง เมื่อสี่ปีแล้วก็สามารถเข้าสู่รอบแปดทีมสุดท้ายได้ครับ ปีนี้ก็ทำได้เหมือนเดิมตามเป้าเลย เข้าสู่รอบแปดทีมสุดท้ายได้ แล้วก็การที่ล้มอิตาลี ในครั้งนี้ได้เนี่ยก็โหสร้างความลือลั่นนะครับโอ้ หรือว่าจะเป็นปีทองของพี่กรานิตชาก้านะครับ แต่ก็ต้องยอมรับนะครับว่าทั้งทีมเขาเล่นได้ดี นะครับ โอกาสของ อ่าตัวของสวิตนี่มีมากมายจริงๆครับ ยิงมีโอกาสยิงทั้งหมดเก้าหนในขณะที่อิตาลี เอออิตาลีเนี่ยผมว่าเหมือนกับเขาขาดแคลนกองหน้าเหมือนกับหลายๆทีมนะครับ เหมือนขาดแคลนกองกองหน้าหรือเปล่านะเออ ต้องมานั่งจ่อยทีเพราะว่าบอลอิตาลีเราก็ไม่ค่อยได้ได้ตามเมื่อไหร่นะครับเพียงแต่ว่า หมดจากรุ่นผมนะกองหน้าที่เก่งๆของอิตาลีนะไม่ว่าจะเป็นจีอาลูก้าวิเอลลี่ไม่ว่าจะเป็นอ่าอเล็กซานโดเดลเปโลนะโรเบโตบักโจ คาสคาลิโนอะไรพวกเนี้ย จนมาแบบ เหมือนกับว่าเราไม่ค่อยไม่ค่อยได้ได้ได้ ได้ทราบข่าวว่าอิตาลีมีศูนย์หน้าทีมชาติเก่งๆอะไรอย่างเงี้ยเหมือนกับว่ามัน มันเฉลี่ยเกลี่ยๆนะนะหรือว่าหรือว่ามีนะผมก็ไม่แน่ใจแล้วกันนะครับแต่ตามผมอย่างเงี้ยผมมีความรู้สึกว่าอิตาลีไม่มีหน้าเป้าไม่มีคนที่แบบจะคอยเป็นหน้ากดดันอะไรได้เงี้ยนะครับในขณะที่สวิตเซอร์แลนด์นี่พี่การเล่นกันเป็นทีมแล้วก็เล่นกันได้น่ากลัวจริงๆนะครับไม่ว่าจะเป็นทั้งเบลเอมโบโลนะรูเบนวากัสเมื่อวานนี้เป็น man of the match แล้วแม่งยิงลูกสองโคตรสวยเลย นะยิงในต้นครึ่งหลังปั๊บเดียวแล้วยิงโคตรสวย ไอ ไอตัวของอ่าโดนารุม่าถือว่าเซฟดีนะครับเพียงแต่ว่าเจอลูกสองเข้าไปแบบ <laughs> มันสุดปัญญาจริงๆแล้วก็อิตาลีเราเมื่อวานนี้พี่จอร์จินโญ่ก็ไม่ได้ลงสนามนะครับก็โอเค ถือว่าได้พักผ่อนนะได้พักผ่อนได้ เก็บฟิตร่างกายเอาไว้เพื่อเดี๋ยวจะ ได้พักแล้วก็เดี๋ยวไปรวมทีมกันเพื่อจะไปทัวร์ pre-season นะสำหรับพี่จอร์จินโญ่เมื่อคืนนี้ก็ไม่ได้ลงสนามก็ไม่เป็นไรอิตาลีสู้ไม่ได้จริงๆครับนะเป็นการที่ อาอาจจะว่าเป็นพลิกล็อกเล็กๆไหมก็เหมือนแต่ถ้าได้ดูในรูปเกมก็ต้องยอมรับว่า สวิต โอ้โหแม่งเล่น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 ดีอ่ะเล่นดุอ่ะนะลูกทีมของอ่าตัวของมูลัสยักคินแม่ปีนี้เป็นม้ามืดอีกแล้วนะครับแล้วก็ กองหลังเขาดีไงเขามีฟาเบียนแชร์ฟาเบียนแชร์ของนิโคลเซนเมื่อวานนี้ก็แหมเกือบเหมือนกับกลัวบอลจะไม่สูสีมง มงแบบว่าเขาไม่ได้ตั้งใจละมง บอลไปชนเสาเกือบเข้าประตูตัวเองอากันจี้เมื่อวานเล่นดีนะกองหลังเขานะครับรวมถึงตัวริคาโดโรดิเควสด้วยนะกองกลางทางดิชาก้าเลโมฟูเลอร์อะไรพวกเนี้ยแม่งเล่นคนโคตรดีเลยนะก็เลยทำให้อิตาลีเมื่อวานนี้ก็ แพ็คกระเป๋ากลับบ้านไม่รู้ว่าอิตาลีในเวลาตกรอบอะไรทีไรนะกลับบ้านแฟนบอลเขาจะต้อนรับด้วยไข่เน่าตลอดเลยถ้าเผื่อตกรอบแบบ แบบผิดหวังผิดหวังมานะหลังจากที่คว้าแชมป์ยูโรเมื่อสี่ปีที่แล้วครับบอลโลกก็ไม่ได้ไป นะบอลโลกก็ไม่ได้ไป มาบอลยูโรครั้งนี้ก็กระท่อนกระแท่นรอบแรกครับก่อนที่จะตกรอบด้วยน้ำมือของสวิตเซอร์แลนด์ก็ ไม่รู้จะเป็นยังไงอาจจะเป็นการเปลี่ยนถ่ายกันอีกชุดหนึ่งไหมตัวของสไปเรติ จะได้อยู่ต่อหรือเปล่าเนี่ยมันก็เป็นเป็นเครื่องหมายคำถาม นะเดี๋ยวก็จะบอลโลกอีกนะครับก็ ว่ากันอีกทีหนึ่งละกันนะครับสำหรับ อิตาลีทำให้สวิตเซอร์แลนด์ครับเข้าสู่รอบแปดทีมสุดท้ายไปรอเจอ <laughs> ต้องบอกเลยไปรอเจอผู้ชนะของคืนนี้นะครับ สวิตเซอร์แลนด์ จะเข้าไปรอเจอผู้ชนะในคืนนี้ระหว่าง อังกฤษกับสโลวาเกีย ซึ่งตอนแรกใครๆก็คาดการณ์ว่าแม้อังกฤษอาจจะผ่านเข้าไปเจออิตาลีแต่มันไม่แน่ซะแล้วนะครับตอนนี้สวิตเซอร์แลนด์ไปรอยืนพบเลยรอผู้ชนะระหว่าง อังกฤษกับสโลวาเกียครับซึ่งจะเตะสวิตจะเตะอีกแมตช์หนึ่งก็คือวันเสาร์ที่หก เสาร์หน้าเนี่ยนะเสาร์ที่หกกรกฎาคมเนี่ยตอนห้าทุ่มนะรอเจอผู้ชนะอังกฤษกับสโลวาเกียซึ่งจะเตะกันคืนนี้นะครับส่วนอีกคู่หนึ่งแหมคู่นี้ก็ สมราคาเจ้าภาพนะครับ เยอรมนีครับอินซีเหล็กเยอรมนีอดีตแชมป์ปี เจ็ดสอง อดีตแชมป์ปีแปดศูนย์ นะแล้วก็อดีตแชมป์ปีเก้าหกโอ้โหก็ เป็นเป็นเป็นทีมลูกหนังที่แบบถือว่า อดีตเกรียงไกรจริงๆนะครับแล้วก็เป็นแชมป์บอลโลกมาสี่สมัยเมื่อวานแล้วเป็นเจ้าภาพด้วยเมื่อคืนลงเตะครับกับเดนมาร์กคู่รักคู่แค้น ที่ใช้คำว่าคู่รักคู่แค้นก็คือในปี หนึ่งพันเก้าร้อยเก้าสิบสอง นะปี หนึ่งพันเก้าร้อยเก้าสิบสอง ปี หนึ่งเก้าเก้าศูนย์ เนี่ยบอลเยอรมันเป็นแชมป์โลกนะครับไปเป็นแชมป์โลกที่อิตาลีพอเป็นหนึ่งเก้าเก้าสองนี่ก็หมายมั่นปั้นมือว่าโอ้เป็นแชมป์โลกเสร็จปุ๊บเดี๋ยวกูจะเป็นแชมป์ยุโรปเว้ยในปี หนึ่งเก้าเก้าสอง ซึ่งปีนั้นสวีเดนเป็นเจ้าภาพแล้วก็เยอรมันหลุดเข้าไปถึงรอบชิงชนะเลิศอีกครั้งหนึ่งนะครับแล้วก็โดยที่เจอกับ ทีมที่มาแข่งแทนเขาที่เคยเล่าเล่าให้หลายหลายคนฟังแล้วคือเดนมาร์ก หนึ่งเก้าเก้าสองที่เดนมาร์กตกรอบคัดเลือกนะครับทีมที่ได้ไปคือยูโกสลาเวียหรือเซอร์เบียปัจจุบันนี่แหละนะทำให้ ยูโกมีปัญหาภายในเกี่ยวกับเรื่องการเมืองนะโดนการเมืองแทรกแซงก็เลยถูกยูฟ่าแบนพอยูฟ่าแบนเสร็จปุ๊บยูฟ่าก็ต้องหาทีมที่มาแข่งแทนก็คือจะต้องโทรหาเดนมาร์ก <laughs> เดนมาร์กคือตอนนั้นแม่งไปพักร้อนกันแล้วครับลงทะเลลงเรือแล้วโอ้โหแล้วตอนนั้นไม่มีระบบไลน์ไงต้องใช้โทรอย่างเดียวแล้วกว่าจะรวบรวมมาได้นักเตะมารวมตัวกันที่สนามบินบางคนมาในชุด ชุดแบบชุดเสื้อฮาวายอะไรประมาณเนี้ยนะแล้วก็มาร่วมแข่งขันกลายเป็นว่าเดนมาร์กครับเล่นไปเล่นมาแม่งชนะทั้งฝรั่งเศสชนะทั้งฮอลแลนด์ และรอบชิงมาเจอเยอรมันนะชนะเยอรมันแบบสู้ไม่ได้ สองศูนย์ นะบอลแบบไม่มีอะไรอ่ะนะก็เลยกลายเป็นคู่รักคู่แค้นในเยอรมันเจ็บช้ำใจมากครับเพราะว่าโหปีนั้นเขาหมายมั่นปั้นมือและการที่เข้าไปเจอเดนมาร์กในรอบชิงเนี่ยมันมันหวานใช่ไหม <laughs> มันหวานเนี่ยกลายเป็นว่าเดนมาร์กคว้าแชมป์เฉยเลยแล้วก็เจอกันมาหลังจากนั้นก็หลายๆครั้งที่เดนมาร์กสร้างความเจ็บช้ำน้ำใจให้กับเยอรมันนั้นไม่ว่าจะบอลโลกนะครับโอ้หลาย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 ครั้งเหมือนกัน อ่าสุดท้ายเมื่อคืนนี้มาเจอกันนะครับเยอรมันก็ลง เต็มเต็มทีมเลยนะส่วนเดนมาร์กก็มาเต็มทีมเหมือนกันนะครับ เยอรมันเมื่อคืนนี้มี Kai Havertz ยืนเป็นหน้าเป้านะครับลูกทีมของ จูเลียนไนเกมันมาแบบเต็มทีมเลยทั้งนอยเออร์นะแผงหลังเขาก็มีทั้งตัวของกิมมิดอ่าลูดิเกอร์นะครับมีซอลเจเบกนะมีเดวิดรามรามราม R A U M นี่อ่านรามนะอ่านรวมนะ <laughs> อ่านเป็นภาษาเยอรมันหน่อยรามนะมีแอนดิดมีโทนี่ครอสนะครับแล้วก็ซาเน่กุนดูกันมูเซล่าแล้วก็มีหน้าเป้าเป็น Kai Havertz นะตัวเดนมาร์ก เดนมาร์กในลูกทีมของ ตัวแคสเปอร์ฮุมเลนนะครับฮุมเมนนะก็ส่งเต็มทีมทีมที่ดีสุดของเดนมาร์กเหมือนกันครับแคสเปอร์ชไมเคิลครับอันเดสเกสเซนเซนเวอร์เตอร์การ์ดแอนเดอร์เซนมันจะเส้นๆหมดนะโจคิมไมเล่นะครับฮอยแบกเดลานี่นะแล้วก็มีคริสเตียนเอริกเซนแล้วก็มีตัวของสกอปโอเซนมีหน้าเป้าเป็นลามุสฮอยลุนเมื่อวานนี้ลามุสฮอยลุน เดี๋ยวหาว่าขิงทีมไอ้นั่นอีกละ ถ้าคมๆหน่อยอ่ะเมื่อวานนี้น่าจะสร้างปัญหาให้นอยเออร์ครับเพียงแต่ว่า แหมมัน ขาดความเฉียบขาดสำหรับลามุสฮอยลุนน่ะนะ บอดใบ้มาตั้งแต่เล่นให้กับแมนยูและลามมาถึงทีมชาติด้วยฝากผีฝากไข้ไม่ได้เลยสำหรับลามุสฮอยลุนนะครับเยอรมันก็เล่นโอเคนะเพียงแต่ว่า เดนมาร์กมาได้ประตูก่อนนะมาได้ประตูแต่ว่าประตูลูกนั้นถูกลิฟต์ในนาทีที่อ่า สี่สิบแปดครับตัวของโจจิมแอนเดอร์สันยิงเข้าประตูไปเพียงแต่ว่า โหมาเช็คล้ำหน้าเนี่ยมันล้ำหน้าแบบ ปลายสตั๊กอ่ะ ถ้าใครได้ดูนะ แต่ว่า วี อาร์ งวดนี้ถือว่าโอเคนะครับเพราะใช้เขาใช้เทคโนโลยีใหม่ในการที่จะประกบให้เห็นเลยไม่ใช่มาแค่ตีเส้นเอามาเป็นภาพสามมิติจำลองเลยแล้วก็เอามาให้เห็นเลยว่าคุณล้ำตรงไหนล้ำที่ปลายเท้านิดเดียว <laughs> เท้ายาวไปหน่อยแล้วก็เลยถูกลิฟต์หมูช่วงนั้นโอ้เดนมาร์กเฮกันใหญ่เลยนะ กะเราคิดว่าเอาแล้วงานเข้าแล้วแม่งเอ้ย <laughs> ไปมามาถูกลิฟต์ประตูแล้วหลังจากนั้นเยอรมันก็กลับมาได้ครับมาได้จุดโทษนะบอลรู้สึกแฮนด์บอลมั้งกองหลังเดนมาร์กใครไม่รู้สักคนเนี่ยแฮนด์บอลแล้วก็กลายเป็นพี่ Kai Havertz Kai Havertz รับหน้าที่ยิงจุดโทษครับแล้วก็ช่วงนี้ต้องถือว่าเขาเองเนี่ย ความมั่นใจตัวเองสูงมากๆไม่รู้นะเป็นศูนย์หน้ามึงจะจุดโทษจุดโทษแต่มันก็นับเป็นประตูนะมันก็ สร้างความมั่นใจตัวเองเรื่อยๆแล้วก็ในเกมระหว่างเกมนี่ Kai Havertz ถือว่าเล่นดีนะครับ Kai Havertz นี่มีส่วนสำคัญมีส่วนร่วมกับเกมมากๆอ่ามีส่วนร่วมกับเกมมากๆมีโอกาสยิงประตูเยอะ นะมีโอกาสยิงประตูเยอะมากๆเมื่อวานที่ Kai Havertz มีโอกาสยิงประตูทั้งหมดเนี่ยยิงเข้ากรอบสี่นะแล้วก็ยิงออกนอกกรอบเนี่ยลูกหนึ่งนะครับแล้วก็มีโอกาสที่จะได้ผ่านบอลทั้งหมดเนี่ย ยี่สิบหก ครั้งผ่านบอลสำเร็จ ยี่สิบสี่ คิดเป็น เก้าสิบ กว่าเปอร์เซ็นต์เลยนะครับมีส่วนร่วมกับเกมมากมายจริงๆนะอยู่ในพื้นที่อันตรายเยอะมาก นะแล้วก็ เรียกฟาวล์คู่ต่อสู้ได้แล้วก็ในการเล่น ร่วมเป็นทีมเข้ามาเบียดบังกองหลังได้เปิดทางให้เพื่อนโอ้ถือว่า Kai Havertz ทำได้ดีเลยวันอยู่จนจบเกมอีกลูกหนึ่งก็ยิงได้นะครับยิงได้เป็นจุดโทษเป็นอีกลูกหนึ่งที่ ทำให้ความมั่นใจของเขาเขาเป็นศูนย์หน้าตัวหลักแล้วนะตอนนี้ เป็นศูนย์หน้าตัวหลักของทีมชาติเยอรมันแบบ แบบแบบเต็มตัวแล้วอ่ะนะดูแล้วไม่มีใครมันจะมีอีกทีก็คือของฟูคุก ฟูคุกฟูเคิร์กนะที่เป็นศูนย์หน้าตัวสำรองนะแต่ก็นิโคลัสฟูคุกก็ได้ลงมาแทนนะเพียงแต่ว่า Kai Havertz เรายืนเป็นหน้าเป้า เออมันก็เลยทำให้อะไรรู้ป่ะ แม่ <laughs> เมื่อพี่ต้าเห็นฟอร์มอย่างนี้ นะเห็นฟอร์ม Kai Havertz แบบนี้ จะทำให้เรา ในความในการสนใจศูนย์หน้าที่กำลังมีข่าวอยู่ตอนนี้แล้วก็มันก็ยังดิวไม่ลงตัวเนี่ย จะทำให้ข่าวนั้นมัน drop ลงเบาบางลงหรือเปล่าอันนี้เป็นการคาดการณ์นะครับเพราะว่าพี่ Kai Havertz ยิ่งเล่นยิ่งดีอ่ะก็ฤดูกาลแรกมาก็โอเคนะยิ่งตอนนี้มันฟอร์มต่อเนื่องไง พอฟอร์มต่อเนื่องพอได้เล่นในตำแหน่งที่ตัวเองถนัด แล้วก็เล่นได้ดีด้วยมันก็เลยทำให้ทุกอย่างมันลงตัว เมื่อกลับมาอาร์เซนอลจะเล่นเล่นตำแหน่งนี้ แน่ๆ <laughs> พูดตรงๆลงลงยืนหน้าเป้าแน่ๆเพราะฉะนั้นความสำคัญในการที่จะหาหน้าเป้าเนี่ยมันอาจจะลดลงไหมอันนี้ผมวิเคราะห์เองนะอาจจะไปมองเอากองกลางมาไหมอาจจะไปเอา ตัว ริมเส้นมาช่วยแบ่งเบาบุกโยซาก้าไหมเอากองกลางอีกสักคนไหมเจ๋งๆตรงนี้หรือเปล่าประหยัดศูนย์หน้าที่ราคาแม่งแปดเก้าสิบล้านอะไรประมาณนี้หรือเปล่าอันนี้ก็ต้องแล้วแต่ทางพี่มิเกลต้านะแต่พอผมมาวิเคราะห์ดูเฮ้ยฮาแวร์ตยิ่งเล่นยิ่งได้ยิ่งเล่นยิ่งดีนะตำแหน่งเนี้ย ก็ ว่ากัน <laughs> ก็นั่นแหละแล้วแต่โค้ชแล้วกันนะครับแล้วก็มาได้อีกลูกหนึ่งในมูเซล่าก็ยิงสวยเลยนะครับชนะไปสองประตูต่อศูนย์นะเมื่อวานนี้เมื่อคืนนี้เยอรมันก็เลยทำให้เยอรมันครับเข้าไปสู่รอบ quarter final แปดทีมสุดท้ายเป็นการพลิก พลิกเลยเพราะว่าตัวเองผลงานต่างๆที่ผ่านมาในระดับเวทียุโรปไม่ดีนะครับบอลโลกก็ตกรอบ <laughs> หมดตกแบบหมดสภาพเลยอะนะก็เลยทำให้เยอรมันครับเข้าไปรอ รอบ quarter final ครับกับผู้ชนะในคืนนี้ระหว่างสเปนกับจอร์เจีย นะสเปนคู่รักคู่แค้นเลยครับเป็นครั้งเคยเป็นทั้งคู่ชิงบอลโลกนะและเคยเป็นคู่ชิงบอลยุโรปโอ้โหแล้วเยอรมันช่วงนั้นสู้สเปนไม่ได้จริงๆนะแต่มาปีนี้มีโอกาสแต่ยังไม่รู้สเปนจะผ่านจอร์เจียไหมนะครับเยอรมันไปรอเตะรอบ quarter final ในวันศุกร์หน้าแล้วนะครับในวันศุกร์หน้าศุกร์ที่ห้ากรกฎาคมตอนห้าทุ่มนะตอนห้าทุ่มรอเจอผู้ชนะระหว่างสเปนกับจอร์เจียโอ้โห ก็น่าจะน่าจะมันนะนะตอนนี้สายบนสายล่างก็มันนะครับคืนนี้ คืนนี้พี่น้อง นะห้าทุ่ม เนี่ยคือวันอาทิตย์เนี่ยสบายๆห้าทุ่มครับอังกฤษซึ่งโดนโจมตีอย่างมากมายจริงๆในฟอร์มการเล่นที่แบบ โอ้ยเอาทีมระดับโลก นะทีมระดับโลกทั้งจูดเบลลิงแฮมทั้งการตัวบุกโยซาก้าแฮร์รี่เคนฟิลโฟเดนนะพี่ข้าวดิแคนไลส์นะครับโอ้โหหลายคนมาทีมทีมเก่งๆอ่ะแต่ละคนนี่เก่งๆจากสโมสร พอเอามาเล่นให้กับสิงโตคำราม <laughs> ไอยูเนียนแจ็คกลายเป็นทีมดัดดาดไปซะงั้นเออก็เลยทำให้ ถูกโจมตีอย่างหนักนะครับแต่การที่มาได้เจอกับจอร์เจียซึ่งหักปากกาเซียนเข้ารอบมาในฟุตบอลทัวร์นาเมนต์ใหญ่ๆอย่างเงี้ย นะ จอร์เจียเขาก็มีตัวของผมผิดจอร์เจียจะไปเจอสเปน ตัวเจอของสโลวาเกียอ่าสโลวาเกียที่หักปากกาเซียนแล้วหลุดเข้ามาได้นะครับแล้วก็ตัวเขาเองก็ มี ผู้เล่นที่เก่งๆหลายคนนะครับเพราะนั้น ก็วัดกันอีกทีหนึ่ง อังกฤษมีโอกาสที่จะผ่านได้แต่ว่า ถ้าผ่านไม่ได้ สมมุตินะ สมมุติถ้าผ่านไม่ได้ bye bye เลยนะเซาเกต <laughs> ซึ่งหลายคนภาวนาอย่างนั้น หลายคนภาวนานั้น ปฏิเสธไม่ได้นะครับว่าสโลวาเกียเนี่ยเป็นทีมม้ามืดจริงๆเพราะว่าผลงานเขาที่ผ่านมาเนี่ย เขาสามารถชนะเบลเยียมได้นะแล้วก็แม้ว่าจะไปแพ้ยูเครน แต่แมตช์สุดท้ายดึงเสมอโรมาเนียได้ก็เลยทำให้หักปากกาเซียนเข้ามานะ เล่นกันเป็นทีมสำหรับสโลวาเกียขณะที่อังกฤษก็ ฟอร์มไม่ค่อยสวยหรูเท่าไหร่นะครับ เปิดแมตช์แรกมา ชนะเซอร์เบีย หนึ่งศูนย์ หลังจากนั้นเสมอเดนมาร์ก หนึ่งหนึ่ง แล้วก็ไปเสมอสโลวาเนียซึ่งแบบค่อนข้างจะห่างกันนะไปเสมอสโลวาเนีย ศูนย์ศูนย์ เลยก็แบบเดินโดนโจมตีอย่างเงี้ยนะครับแต่ว่าคืนนี้ คืนนี้โอกาสที่อังกฤษจะชนะมีนะครับถ้าพลิกฟอร์มมาได้ดูตามชื่อชั้นดูตามหน้าสื่อแล้วอังกฤษอะ เหนือกว่าแน่นอนถ้าไม่มีอะไรผิดพลาดน่าจะไปชนกับสวิตเซอร์แลนด์ในรอบ quarter final อันนี้เป็นการคาดการณ์ <laughs> ส่วนคู่ดึก คู่ดึกสเปนกับจอร์เจียครับ สเปนเนี่ย ชื่อชั้นเหนือกว่าจอร์เจียแน่นอนจอร์เจียนี่ก็มีอะไรโคลัสเซ่อะไรนะที่เก่งๆนะแล้วก็ ทำผลงานได้ค่อนข้างที่จะเซอร์ไพรส์เนี่ยทีมเนี้ยเซอร์ไพรส์ตัวจริงนะครับลงแมตช์แรกแพ้ตุรกี สามหนึ่ง ประเภทที่แบบว่าโอ้โหพอลงเล่นแมตช์แรกหลายคนก็บอกเลยจอร์เจียมึงไม่รอดแล้วโดนตุรกีเล่นไป สามหนึ่ง แต่หลังจากนั้นครับมาเสมอสาธารณเช็ค หนึ่งหนึ่ง ทำให้มีลุ้นเลยแมตช์สุดท้ายและแมตช์สุดท้ายจอร์เจียพลิกโลกช็อกโลกเลย ชนะโปรตุเกสแบบประเภทที่แบบคริสเตียโนโรนัลโดนี่โมโหชิบหายนะ ใครได้เห็นนะ แพ้แบบแพ้แบบสู้ไม่ได้อ่ะแพ้จอร์เจียไปสองประตูต่อศูนย์น่ะ เออไอตัวของคาวาลัสชิลี่ที่แบบเป็น ผมอ่านผิดว่าคาราวัชชิลี่อะไรเนี่ยแล้วก็มากุซัสเซ่แบบที่เขาเป็นดาวเด่นของ อ่าตัวจอร์เจียนะครับเป็นตัวอันตรายจริงๆนะเพราะฉะนั้นก็ ต้องตามลุ้นกันว่าจอร์เจียคืนนี้จะแผงฤทธิ์ กับสเปนหรือเปล่านะเออก็ต้องรอดูแล้วกันส่วนสเปนครับทีมชาติสเปนเล่นแบบ สมราคาแม้ว่าอาจจะไม่ได้ปีนี้อาจจะไม่ได้ดูและเป็นเต็งแชมป์นะเปิดหัวมาชนะโครเอเชียแบบสบายมากเลยบอลกลายเป็นบอลคนละชั้นเลยครับ กลายเป็นทำให้โครเอเชียกลายเป็นบอลแบบรองไปเยอะมากเลย ชนะโครเอเชียไปสามประตูต่อศูนย์ครับหลังจากนั้นชนะอิตาลี หนึ่งประตูต่อศูนย์และแมตช์ล่าสุดเล่นสบายๆนะครับชนะแอลเบเนียไปหนึ่งประตูต่อศูนย์ทำให้ แข่งมาทั้งหมดสามแมตช์ พี่แกยิงไปห้าและไม่เสียประตูเลยแม้แต่นะแมตช์ <laughs> แม้แต่ลูกเดียวนะครับเพราะฉะนั้นก็ในการที่เจอจอร์เจียในวันนี้ทุกคนก็มองแล้วโหโอกาสที่สเปนน่าจะเก็บจอร์เจียก็มี แต่ว่า เราสังเกตนะครับบอลยูฟ่ายูโรครั้งนี้เป็นอะไรที่หลายๆอย่างมันเกิดขึ้นแบบเราไม่คาดฝันทีมเล็กๆสู้ได้ดีครับก็ก็ต้องตามลุ้นกันนะว่าจอร์เจียจะแบบแสดงพิษสงกับสเปนไหมสเปนจะสามารถหลุดเข้าไปเจอกับเยอรมันในรอบ quarter final ได้ไหมโอ้โหก็ตามลุ้นกันละกันนะครับลุ้นดาวิดลายาด้วยนะก็ตอนนี้มีพี่จอร์จินโญ่ครับเดี๋ยวก็ต้องกลับมาละแล้วก็ส่ง Kai Havertz ลุยต่อนะแล้วก็ดาวิดลายากำลังอยู่อยู่กับสเปนอยู่นะครับก็คงจะประมาณนี้นะสำหรับเช้านี้ขอย้อนไปของเมื่อเช้าเมื่อวานหน่อยได้ดูบราซิล เจอกับปารากวัยปารากวัย <laughs> ในฟุตบอลโคปาเดอเมริกานะครับก็ บราซิลชนะไปนะครับเพียงแต่ว่า พี่ กาเบียนมากันเยสครับซึ่งมีอาการยังไม่สมบูรณ์ยังไม่สมบูรณ์เท่าไหร่มีโอกาสได้ลงยืดเส้นยืดสายนะเมื่อวานนี้บราซิลชนะไปแล้วก็ กาเบียนมากันเยสมีโอกาสได้ลงในนาทีที่แปดสิบเจ็ดเล่นอยู่ในสนามประมาณสัก ห้าหก นาทีอ่ะนะก็ถือว่า ลงไปยืดเส้นยืดสายจริงๆเพราะไม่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 ได้ไม่ได้มีผลอะไรแล้วตอนนั้นบราซิลนำขาดแล้ว สี่หนึ่ง นะครับเลยทำให้ กองหลังของบราซิลผมว่ายังคงมีความมีมีปัญหานะตัวของบาโลมากับตัวของอเดเลต้าก็ยังไม่ค่อยแข็งนะการขาดกาเบรียลมากัลเญสเพียงแต่ว่าเมื่อวานนี้ปารากวัยผิดฟอร์ม ปารากวัยผิดฟอร์มมากๆ <laughs> กลายเป็นแบบบอลคนละชั้นไปเลยเมื่อวานนี้เพราะนั้นเดี๋ยวบราซิลนะครับจะไปเตะแมตช์สุดท้ายกับโคลัมเบียในการแย่งกันเข้ารอบเมื่อวานนี้โคลัมเบียก็ชนะคอสตาริกาไปสามประตูต่อศูนย์สายนี้เลยทำให้ ตัวของ ตัวของโคลัมเบียเนี่ย มีหกแต้มนะการันตีกันเข้ารอบแล้วบราซิลมีสี่คอสตาริกามีหนึ่งแล้วก็ปารากวัยมีศูนย์นะครับแมตช์สุดท้ายบราซิลเจอโคลัมเบียถ้าเผื่อจูงมือกันเสมอก็น่าจะเข้ารอบทั้งคู่นะก็เลย ใครที่หวังว่าจะให้มากันเยสกับกาเบรียลมาเตลี่กลับมาไวๆก็คงยัง <laughs> นะเขาคงได้เข้ารอบต่อนะครับสำหรับสถานการณ์ของอ่านักฟุตบอลของอาร์เซนอลเราไปเรื่องการซื้อขายไงช่วงนี้ก็ยังพักไว้ก่อนยังไม่มีอะไรที่มาแน่นอนยังเป็นข่าวลือนู่นนี่นั่นนะผมก็เลยยังไม่เอามาเล่นละกันนะครับก็เช้านี้เอามาฝากกันนะสำหรับผลฟุตบอลยูฟ่ายูโรพร้อมกับความคืบหน้าของนักเตะอาร์เซนอลของเรานะครับตอนนี้รอภาพ จากสเปนนะยังไม่เห็นภาพจากสเปนเดี๋ยวกำลังจะไปลื้อเดี๋ยวเช้านี้หมดจากเสร็จธุรกิจอะไรก็จะไปลื้อดูเข้าไปใน เว็บอาร์เซนอลนะเผื่อมีภาพอะไรออกมาให้เห็นกันนะครับก็ประมาณนี้ครับฝากกดไลค์กดแชร์กด subscribe กดติดตามกดไลค์ให้ด้วยนะครับกราบขอบพระคุณนะกดไลค์ให้หน่อย โอ้ไลค์น้อยมากนะครับการที่ไลค์ไลค์น้อยเนี่ย YouTube เขาจะไม่มองเห็นความสำคัญนะเพราะฉะนั้นการทำช่องในการมียอดไลค์เข้ามาเยอะๆเนี่ยถือว่าสำคัญด้วยบางคนเออมาดูดูแค่ดูคลิปจบไม่ไม่ข้ามโฆษณาก็ช่วยนะบางทีการยอดไลค์นี่มีส่วนมากๆเลยนะครับก็ต้องฝากพี่น้องด้วยละกันคอมเมนต์กันมานะครับวันนี้ปฏิบัติหน้าที่ด้วยความสุขครับเดินทางไปไหนด้วยความปลอดภัยฝนตกนะตอนนี้ยังฝนยังตกอยู่เลยนะฝากสบายดีพี่น้องสปป.ลาวทุกท่านแล้วก็ส่งกำลังใจให้กับเจ้าหน้าที่ที่ปฏิบัติหน้าที่ตามสามจังหวัดชายแดนภาคใต้และทั่วประเทศนะครับเช้านี้อย่าลืม หนึ่งหลอดยี่สิบเม็ดหกร้อยยี่สิบบาทส่งทั่วไทยครับเม็ดฟูแดงแรงฤทธิ์ครับบุ๋มนี่เนี่ยนะ อืม ชื่นใจคุณสุดยอดอยู่แล้วครับเจอในวันพรุ่งนี้ครับผมสวัสดีครับ จะรอดไหมอังกฤษคืนนี้